อ่ะสวัสดีค่ะนั่งลง อ่ะโอเคขอทบทวนเนื้อหา เราเรียนการบวกลบคูณหารรักคนแบบมีวงเล็บไปแล้ว ถ้ามีวงเล็บต้องทำยังไงก่อนคะ
ทำวงเล็บก่อน
จากนั้นคำนวณจาก อ่ะแล้วถ้าแบบไม่มีวงเล็บล่ะต้องทำยังไง
เริ่มจากซ้ายไปขวา
อ่ะทำเลือกทำคูณกับหารก่อนทำจากด้านซ้ายไปด้านขวา แล้วจากนั้นทำอะไรต่อ บวกกับลบโอเค เหมือนเดิมเลยคำนวณคูณหารก่อนจากซ้ายไปขวา แล้วคำนวณตามด้วยบวกกับลบจากซ้ายไปขวานะคะ เดี๋ยวมีมาให้เล่นๆ มีมาให้ทบทวนสองข้อเตรียมกระดาษสีได้เลย สองข้อแบบง่ายๆ อ่ะใครพร้อมแล้วชูปากกาบอก ใครพร้อมแล้วชูปากกาบอกอ่ะโอเคพร้อมแล้วนะข้อที่หนึ่ง อ่ะจัดไป รอดูคนแรกคิดก่อนว่าจะถูกไหม อ่ะที่เหลือ กลับไปนั่งที่ตัวเอง รอข้อสองเตรียมตัวรอข้อสองได้เลย อ่ะรอดูคำตอบสุดท้ายก่อนดูคำตอบสุดท้ายก่อน อ่ะคำตอบสุดท้ายคนที่คิดมาได้เท่าไหร่คะ
5,424
อ่ะโอเคปรบมือให้เพื่อน อ่ะข้อนี้เรามาดูวิธีคิดกัน คิดเริ่มคิดจากตรงไหนก่อน
65 คูณ
เริ่มคูณจากเอา 65 คูณกับได้เท่าไหร่ 65 คูณ 10 ได้650จากนั้นนำ
เอาไปบวกกับ
บวก 4,842 บวก 650 ได้เท่าไหร่
5,492
ขั้นตอนสุดท้ายนำมา
ลบ
ลบกับ68ได้
5,424
โอเคมาดูข้อโอเคต่อไปนะคะทุกคนอ่านคำสั่งบนกระดาน
จับคู่กับเพื่อนข้างๆแล้วร่วมกันคิดโจทย์การบวกลบคูณหารแบบไม่มีวงเล็บคู่ละหนึ่งข้อ
โอเคจับมือจับคู่กับเพื่อนที่นั่งข้างๆเลยเอาข้างกันเลยแล้วเดี๋ยวคนนี้จะแจกกระดาษ จากนั้นฟังคิดโจทย์เหมือนที่ได้ทำเมื่อกี้โอเคไหมคล้ายๆเมื่อกี้คนละหนึ่งข้อคิดโจทย์พร้อมทั้ง คำตอบ โอเคคิดโจทย์เสร็จแล้ว มีวิธีแสดงคำตอบเรียบร้อยให้เวลาคู่ละ5 นาที เริ่มเลย สามเลย ไม่ต้องเขียนค่ะ สามเลยเก็บสามเลย สามเลยเริ่มให้เวลากลุ่มละ5 นาที คิดโจทย์พร้อมแสดงวิธีทำและคำตอบให้เลยเรียบร้อย ไปด้านหลัง ยิ้มไปด้านหลัง ใช้กระดาษรีไซเคิลด้านหลังค่ะ ตัวแทนกลุ่มนำมาหยอดใส่กระปุกค่ะ หมดแล้วนะ เรามาดูว่าเราจะได้ทำวันนี้เราจะได้คิดยากหรือคิดง่ายขึ้นกับโจทย์ของเพื่อนที่มีวันนี้อ่ะเดี๋ยวครูนิ้มจะแจกใบงานนี้จะมีทั้งหมด2ข้อ2ข้อนี้ได้มาจากไหนเราจะมาสุ่มโจทย์ที่เราทำมากันแค่2ข้อเท่านั้น ส่งเลย ส่งมาส่งมาด้วยแค่2ข้อนะคะ2ข้อเราจะมาสุ่มในนี้กันเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนจะมาเฉลยมาข้อที่1และข้อที่2พร้อมกันเลย กฎของผู้ฟังคืออะไร ให้เกียรติ เตรียมปากกาแดงขึ้นมาเลยแต่ยังไม่ตรวจนะเดี๋ยวเราค่อยเขียนเสร็จทั้งหมดแล้วเราทีเดียว อุ้ยใครอายุขนาดนั้นนะ ไปหาหมอได้แล้ว มาดูนะคะเพื่อน เฉลยเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวเรามาตรวจอีกทีนึงอ่ะทุกคนมองของตัวเองนะข้อที่หนึ่งขั้นตอนแรกต้องทำตรงไหนก่อน
คูณ
คูณคืออะไรคูณกัน
517คูณ 2
ได้เท่าไหร่ 517คูณ2เท่ากับ
134
1,034จากนั้นขั้นตอนที่2ทำไหน หารเอาคำตอบที่ได้คือ 1,034 หารกับ50และคำตอบคือ20โอเคจากนั้นได้20แล้วไปทำตัวไหนต่อ
บวก
ทำบวกจากซ้ายไปขวาก็คือเอา676บวกกับ20เป็น
696
ขั้นตอนสุดท้ายคือ
ลบ
ลบกับ10คำตอบคือ686อ่ะใครถูกยกมือ โอเคไป1คะแนนต่อไปข้อที่2ข้อที่2ต้องทำตรงไหนก่อน ทำไหนก่อนทำคูณคูณคืออะไรคูณกัน
190คูณ
อ่ะ190คูณ22คำตอบคือ
1,180
โอเคถูกต้องค่ะขั้นตอนที่2คูณเสร็จแล้วทำอะไรต่อหารเอามาหารกับ10คำตอบคือ418จากนั้นเริ่มทำจากซ้ายไปขวาเอา1,600ลบกับ418ลบกันเหลือ
1,100
โอเคแล้วขั้นตอนสุดท้ายนำมาลบกับ2,200คำตอบสุดท้ายคือ
3,400
ใครถูกเรียนถูกให้ตัวเองไปเลย5ดาวคนที่ถูกใครถูกข้อเอาไป3ดาว โอเคเดี๋ยวจะให้นำมาส่งท้ายคาบนะคะเดี๋ยวมาเฉลยก่อน โจทย์แบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บถ้ามีวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมขั้นที่2ทำยังไงต่อ
ทำจากซ้ายไปขวา
ทำจากซ้ายไปขวาแต่เรารู้ได้ไงแล้วว่าเราจะทำบวกลบคูณหารเราจะทำอะไรก่อน
ทำในวงเล็บก่อน
ทำคูณกับหารก่อนโดยคำนวณจาก ซ้ายไปขวาจากนั้น
ทำบวกกับลบ
บวกกับลบคำนวณจาก
ซ้ายไปขวา
มีแค่นี้จำให้ขึ้นใจนะคะเดี๋ยวครั้งถัดไปเราจะมาเรียนเนื้อหาถ้าในโจทย์เนี้ย มีตัวเลข6จำนวนอยู่ด้วยกันแล้วมีทั้งที่มีวงเล็บและไม่มีวงเล็บเราจะทำยังไงนะคะเจอกันในครั้งหน้าไปแล้วห้องก่อนค่ะ